สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะ ช่วงนี้ฝนตกชุก คิดว่าหลาย ๆ พื้นที่น่าจะเข้าสู่หน้าฝนเต็มที่แล้วก็ตกกันแทบจะทุกวันเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้แมลงชอบ คนก็ชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นปัญหา แล้วก็ทำคลิปเตือนให้กับหลาย ๆ ท่านที่อบไข่ในช่วงหน้าฝน การอบไข่หน้าฝนค่อนข้างใกล้เคียงกับช่วงหน้าหนาว คือไข่อะจะฟักช้าพอสมควรนะคะ แล้วก็อาจจะฟักตัวไม่ดี เนื่องจากการฟักที่ดีของไข่จะต้องได้ความอุ่นที่พอดีนะ แล้วหลาย ๆ ท่านก็ชอบที่จะใส่ในกล่องโฟม ซึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะร้อนเกิน พอร้อนเกินไข่บางเม็ดก็ไม่ฟักนะ ที่ฟักก็ฟักตัวไม่ดี ฉะนั้นให้เฝ้าระวังนะคะ วิธีที่ง่ายก็คือใช้แบบหน้าร้อนเลย ใช้ผ้าคลุมอย่างเดียว แล้วก็ถุงที่ใส่ควรเป็นถุงระบายอากาศ จับถุงไข่เขย่าทุกวันด้วยค่ะ การกดทับของขุยนานๆ มันจะทำให้แมลงเราอะ ไข่ของแมลงเราอะฟักตัวไม่ดีนะ ส่วนตัวนี้ก็เจอนะ ที่บอกเพื่อนๆนี่คือตัวเองเจอปัญหาด้วย ก็เลยเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ให้เฝ้าระวัง การอบไข่ในหน้าฝน มีข้อควรระวังตามที่แจ้งไปนะคะ ให้คอยสังเกตไข่ของตัวเองด้วย แล้วก็ความชื้นเอง หน้าฝนเนี่ยความชื้นมันสูงอยู่แล้ว อย่าไปฉีดพ่นน้ำบ่อยนะคะ ท่านไหนที่ชอบฉีดพ่นน้ำบนไข่อยู่บ่อยๆ อยู่ทุกเช้า อยู่ทุกเย็นเนี่ยให้ระวัง รามันจะขึ้นง่ายนะคะ มันจะทำให้ไข่เราเสียได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะให้เฝ้าระวังนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเจริญเติบโตเป็นปกติไม่ได้ช้าไป อากาศเย็นด้วยเขาชอบ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการอบไข่ ฉะนั้นให้ระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ